ไปไหน ลุง ไปไหน ลุง ไปไหน ลุง ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดียินดีต้อนรับ User เอฟ ซี แฟนเพจทุกท่านนะครับ วันนี้ลุงจะพาไปเที่ยวออกกำลังกายครับ สวนสาธารณะทหารอากาศครับ อยู่ด้านหลังโรงพยาบาลภูมิพลเองครับ ใกล้ๆ ตามมาครับ ไปดูกันครับ ดูจากข้างบนนะครับ ผ่านดาวเทียมนะฮะ Google Map ครับ เข้าได้สองทางนะฮะ พหลโยธิน ห้าสิบสี่ทับหนึ่ง ครับ กับด้านหลังนะครับ โรงพยาบาลภูมิพลนะครับ เป็นสถานที่ราชการนะครับ มีทางเข้าทางออกเป็นกิจจลักษณะนะครับ มอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะครับ ไม่ใส่เข้าไม่ได้นะฮะ เข้ามาในพื้นที่ราชการแล้วครับ ก็วิ่งเลาะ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 มาครับ มาสวนเนี่ยนะครับ ทางสวนสาธารณะกองทัพอากาศนะครับ เข้าได้สามทางนะฮะ มีทิศใต้ ทิศเหนือ ทิศตะวันออกทางภูมิศาสตร์นะครับ อ่า เราจะมาเข้าประตูทางทิศใต้กันนะครับ มีป้ายบอกนะฮะ เวลาเปิดปิด เปิดตีห้าครับ ปิดหนึ่งทุ่มนะฮะ แล้วก็มีป้ายบอกกติกาต่างๆครับ ว่าจะใช้พื้นที่กันอย่างไรนะครับ มีกติกาอย่างไรบ้างครับ ไปชมกันครับ สถานที่สวนนี้นะครับ วิ่งทิศขวานะฮะ เดินก็ทิศซ้ายเป็นเรื่องปกตินะฮะ ห้ามนำสัตว์เลี้ยงครับ ห้ามนำรถนะฮะ นะแล้วก็มีห้ามเล่นแบดบนทางเดินนะฮะ ก็มีบอกกันเข้าใจกันง่ายๆครับ พอเราเข้ามานะครับ มองไปทางขวานะฮะ จะเขียนว่าเขียน เขียนว่าโซนหนึ่งนะฮะ สตาร์ท อันนี้เริ่มครับ เริ่มวิ่งนะฮะ ศูนย์ศูนย์กิโลนะฮะ ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆนะครับ ทางสวน สวนสาธารณะนะครับ สถานอากาศมีแบ่งเป็นโซนนะครับ สามโซนนะครับ สีฟ้านี่ก็โซนที่หนึ่งนะครับ เดินไปเรื่อยๆนะฮะ จะมีหลัก บอกระยะทางนะครับ ถ้าตัวเล็กไปก็มีเขียนบนพื้นนะครับ นักเดินนักวิ่งนะครับนักกีฬาจะได้เห็นนะครับก้มหน้าก้มตานะฮะ มาที่เท่าไหร่นะครับ ผ่านที่หนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับมองไปทางขวา จะเห็นสะพานนะครับออกไปยังลานจอดรถนะครับ อ่าอันนี้ก็คือทางเข้าอีกทางนึงนะฮะ ทางทิศตะวันออกครับ พอเราเข้ามาทิศใต้นะครับ บนขวา ก็จะมาตะวันออกนะฮะ มีลานจอดรถสะดวกสบายครับ วันที่ลุงไปถ่าย ฝนตกชุ่มฉ่ำนะฮะ เขียวขจีสวยมากเลยครับ เดินไปเรื่อยๆนะครับ จะพบกับศาลาริมน้ำ มีเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด ไว้นั่งพักผ่อนหลบหลบร้อนหลบแดดนะครับหลบฝน ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นที่จอดรถนะฮะ ทางทิศตะวันออกครับ เจอพนักงานต้อนรับครับ กระรอกครับ พ่อแม่ลูก ที่นี่ก็ไม่ค่อยกลัวคนเท่าไหร่เลยนะฮะ ห่างประมาณสองเมตรสามเมตรเองครับตรงนี้ พอมาถึงโค้งก็เลี้ยวซ้ายเจออีกหนึ่งศาลานะครับ เห็นไหมครับฝั่งโน้น ฝั่งนี้เสาสีฟ้าครับเสาโคมไฟครับ ฝั่งนู้น เสาโคมไฟ สีเขียวครับสีเขียวเทอร์คอยส์นะฮะ คนละโซนครับฝั่งนู้นโซนที่สองครับ อ่า สองร้อยห้าสิบเมตรแล้วนะครับ เดินมาเรื่อยๆครับ มองไปทางซ้ายนะฮะ มีเครื่องออกกำลังกายครับหลากหลายครับ ทุก ท่วงท่าอิริยาบถ เด็กผู้ใหญ่ อ๋อตรงนี้ของผู้ใหญ่นะครับของเด็กมีอีกโซนครับ ฝั่งนู้นก็คือห้องน้ำนะฮะแต่ที่เราเดินวนมาก็ผ่านมาแล้วครับอันนี้มาดูอีกฝั่งหน้าห้องน้ำนะฮะ สะอาดสะอ้านครับไม่มีกลิ่นนะฮะ ดีเลยครับ ขอบพระคุณเลยนะฮะ เจ้าหน้าที่ ช่วยทำความสะอาดไม่มีกลิ่นสะอาดสะอ้านมากครับ นี่ครับ มาเจอพนักงานต้อนรับอีกพวกหนึ่งครับนกเขาครับ เสียงดีครับ นี่ครับน่าจะเป็นพ่อแม่ลูกเหมือนกันนะฮะ มาที่หลักสามร้อยเมตรนะครับโซนหนึ่งนะฮะ จะเห็นได้ว่ามีถังขยะนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ขยะที่ตกที่พื้นขอให้เป็นพวกใบไม้เศษดินเศษหินอย่างเดียวนะฮะ ของที่มาจากน้ำมือมนุษย์นี่ ถ้าจำเป็น ถ้าจำเป็นไปได้นะครับอย่าให้มันมีเลยครับนะครับถังขยะ ตรงมาเรื่อยๆครับ จะเจอวงเวียนน้ำพุนะครับ ทางซ้าย ก็จะไปทาง โซนสองนะครับ มองไปขวาก็ทางเข้าลงมาครับ มาเรื่อยๆครับ น่องครับช่วงขาบนบริหารหน่อยครับ ขึ้นเนินครับเป็นสะพานครับสะพาน มีเสาสีชมพูเลยนะฮะ สวยงามครับ ข้ามไปโซนสามครับ โซนสามเราใช้สีชมพูนะฮะสีชมพู ลงสะพานมานะครับมองไปทางขวานะฮะ สตาร์ทโซนสามนะครับ วนขวาไปเลยครับไปเรื่อยๆ ผ่านมาแค่ไม่กี่ร้อยเมตรเองนะครับไม่พักครับ ด้านหน้ามีศาลานะฮะ ไม่พักครับโค้งตามศาลาไปเลยครับ เลี้ยวซ้ายไปตามโค้งเลยนะฮะ วนไปตามโค้งเลยครับ เจอกลุ่มต้นไทรนะครับ เจ้าหน้าที่น่าจะหมักปุ๋ยนะฮะ มีกองใบไม้หมักปุ๋ย จะเห็นได้ว่าที่นี่ร่มรื่นนะฮะ โซนนี้ต้นไม้ใหญ่จะเยอะนะครับโซนสามสีชมพูนะฮะ สีชมพู ผ่านที่ร้อยห้าสิบเมตรนะครับโซนสามนะฮะ มองไปทางด้านซ้ายนะฮะ จะมีเครื่องออกกำลังกายนะฮะ มีทุกโซนครับเครื่องออกกำลังกาย เดินต่อไปเรื่อยๆครับ ดูไปก่อนครับรอบแรก ผู้สูงอายุนั่งพักนี่ตรงนี้เหมาะเลยครับ สวยงามครับ บรรยากาศดีลมเย็นครับโซนสามนะครับเราเลาะมาเรื่อยๆเลยนะฮะ เดินเลาะมาอ้าวเจออีกนะครับ อันนี้เป็นนก ไอ้คล้ายๆนกอะไรเนี่ยนกปากห่างหรือเปล่า น่าจะไม่ใช่นะครับ นกอะไรบอกดีด้วยครับ อยู่ตรงรั้วทางตะวันตกนะครับนี่สุดเขตตะวันตกครับ เราก็จะวนอ้อมกลับมาโซนสามเหมือนกันครับ วนกลับมาเนี่ยจะมีเครื่องออกกำลังกายนะครับ หลากหลายครับมีให้ออกกำลังกายโยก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 ดึงโยกโยกดึงดึงครับ เดินวิ่ง กรุณาเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing ครับ หนึ่งจุดห้า เมตรถึงสองเมตรนะครับระยะห่าง เลยมาอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ น้ำกรองใช้สำหรับดื่ม น้ำ น้ำประปาสำหรับใช้ล้างหน้าล้างตาล้างแขนล้างมือนะฮะ ที่นี่ดีครับ มีน้ำให้ใช้ระหว่างทาง ออกกำลังกายครับ ไม่ได้มีจุดเดียวนะครับมีหลายจุดมากเลยครับที่นี่สุดยอดเลยครับ ห้องน้ำห้องท่าสะอาดนะครับ มีสามโซนโซนหนึ่งโซนสองโซนสามแต่ละโซนก็จะมีห้องน้ำประจำโซนนะครับ มีเจ้าหน้าที่ดูแลนะครับ มีกล่องรับบริจาคนะครับช่วยไปเลยครับ สิบบาทยี่สิบบาท โซนสามครับสี่ร้อยห้าสิบเมตรเราก็มาจบที่เดิมนะครับ ไปทางขวาก็จะเป็นสะพานนะฮะ เลี้ยวขวาไปเลยครับ ขึ้นสะพาน พอลงสะพานสักนิดหนึ่งนะครับจะมีสะพานอีกครับ สีเขียวนะครับเลี้ยวซ้ายไปเลยครับขึ้นไปเลยครับ ขึ้นไปบนสะพานแล้วมองกลับลงมานะครับเห็นโซนหนึ่งโซนสอง สวยงามครับน้ำใสครับ ลงสะพานมาช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงที่เริ่มต้นของโซนที่สามนะครับ มันอยู่ช่วงกลางๆพอดีไม่เป็นไรครับ มีป้ายบอกนะครับ สองร้อยเมตร ตรงไปเลยครับ ชิดขวามาเรื่อยๆครับ เจอแล้วครับโซนสามก็มีนะฮะ น้ำกรองสำหรับดื่มน้ำประปาสำหรับใช้ มีระหว่างทางเยอะครับ เอ๊สปอนเซอร์ของใครเอ้ย กินแล้วเก็บไปด้วยนะฮะ ตรง มาเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่าหญ้านี่ชิดผิวดินมากๆนะครับ มีเจ้าหน้าที่ดูแลความสะอาด มีเจ้าหน้าที่ตัดแต่งต้นไม้ตลอด ขอบคุณเลยนะฮะ ทำสวนสวยๆให้เรามาวิ่ง ให้เรามาเดินออกกำลังกายให้เรามานั่งพักผ่อนหย่อนใจครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ทุกท่าน ตรงนี้เลี้ยวขวาขึ้นสะพานครับ ไปโซนหนึ่งนะครับ ตะกี้ก็มีสะพานหนึ่งอยู่ที่สองร้อยเมตรนะฮะ อันนี้ก็มีสะพานหนึ่ง อยู่ที่สามร้อยเมตรนะครับ โซนที่สาม สีเขียวเทอร์คอยส์ครับ เดินมาเรื่อยๆครับจะมาเจอจุดนี้ครับ สี่ร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เห็นสะพานอยู่ด้านขวานะครับ พอเลี้ยวขึ้นสะพานไปนี่จะไปออกทางข้างหลังครับ โรงพยาบาลภูมิพล กลุ่มร้านค้าอะไรต่างๆนะครับที่มีขายกันนะครับ ขายของร้านสวัสดิการ เลี้ยวขวาไปออกโรงเรียนฤทธิยวิทยาลัยนะครับ อ๋อ จุดสตาร์ทอยู่ตรงสะพานนี้เองนะครับ ทั้งหมดสี่ร้อยห้าสิบเมตรเริ่มจากนี้ครับ ถ้าลงสะพาน ด้านทิศเหนือมานะครับเลี้ยวขวากับสตาร์ทนะครับโซนสองครับสีเขียว เดินมาหน่อยนึงนะครับก็หันไปดูข้างหลังนี่แหละครับสะพานที่มาจากทางทิศเหนือนะฮะ เดินมาเรื่อยๆนะครับ แต่โซนสองนี่ จะโล่งๆหน่อยนะครับต้นไม้ใหญ่น้อยครับแต่จะมีไฮไลท์ที่น่าประทับใจอยู่จุดหนึ่งครับ ไปชมด้วยกันครับ นี่แหละครับ หอพระพุทธเมตตานภาอากาศ ประทานพรนะฮะ เป็นสถาปัตยกรรม ไทยร่วมสมัยครับไทยประยุกต์ครับ ประดิษฐาน พระพุทธเมตตานภาอากาศนะครับประทานพรนะ เป็นสถานที่จัดกิจกรรมนะฮะทางพุทธศาสนานะฮะ สวยงามครับสะอาดร่ม ร่มรื่น แลนด์สเคปสวยมากครับ สถานที่แห่งนี้ได้รับรางวัลนะฮะ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะฮะอันดับหนึ่ง สรุปโดยรวมนะครับ สวนสาธารณะทหารอากาศเนี่ยนะฮะ จัดแลนด์สเคปได้สวยงามครับ ภูมิทัศน์สวยงามนะครับความสะอาดนี่ เยี่ยมเลยครับ การดูแลต้นมงต้นไม้ สวยงามดีมากๆเลยครับสมกับ เป็นที่ของทหารนะฮะ มีระเบียบมีแบบแผนนะฮะ เชิญทุกท่านนะครับมาออกกำลังกายนะฮะ มาเดินเล่นนะฮะมานั่งพักผ่อนนะฮะมาวิ่งนะครับมีเครื่องออกกำลังกายทุกโซนเลยนะห้องน้ำสะอาดสะอาดนะครับ ที่สำคัญฟรีนะฮะ ของทางทหารนี่ทำให้ฟรีนะครับแต่ถ้าใครจะเสียตังค์ก็บริจาคนะครับ มีตู้รับบริจาคทุกโซนนะฮะค่าน้ำค่าไฟเป็นกำลังใจนะครับนิดๆหน่อย และที่สำคัญนะฮะ ความสะอาดนะฮะ ขยะในมือท่านลงถังนะครับถังขยะเพียบทุกจุดนะฮะ อย่าลืมครับลืมนี่ก็ไม่เจตนาก็ไม่เป็นไรครับแต่อย่าตั้งใจครับ เห็นนะครับ หลายๆที่ ตรงที่นั่งนะครับมีขยงขยะอะไรมันก็เก็บนะเอามากินก็เก็บออกไปด้วยครับ อย่าไปเพิ่มงานให้เขาเลยครับงานเขาก็เยอะอยู่แล้วครับเจ้าหน้าที่นะครับ ดูแลตัวเองครับรับผิดชอบสิ่งที่เรามากินในมือ แค่นั้นก็ดีแล้วครับเขาก็ขอบคุณในใจแล้วครับ อ่าสรุปแค่นี้ แล้วกันนะครับขอบคุณครับติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ ไปไหน ลุง ไปไหน ลุง ไปไหน ลุง?